น้องออมแต่วันนี้พี่มอสจะเข้าออฟฟิศนะคะ
อ๋อจริงเหรอคะ
ใช่แต่ว่าชีจะเรื่องมากนิดนึงน้องออมก็แบบเคารพชีนิดนึงคือชีชอบคนเคารพ
โอ้ย
เนื้อก็กลมมาก
อุ้ย พี่มอสสวัสดีค่ะ
หวัดดีหวัดดี
อ้าวพี่มอสสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวนะ อันนี้คือน้องฝึกงานคนใหม่อีกแล้วเหรอ
อยู่มาเป็นอาทิตย์แล้วค่ะพี่มอสแต่ว่าบริษัทเราซ่อมหลังคาพี่มาเปลี่ยนสังกะสีอ่ะน้องก็เลย work from home ด้วยแล้วน้องก็เพิ่งหายป่วย
แล้วสังกะสีคือเปลี่ยนใหม่เหรอใช่ปะ
เปลี่ยนใหม่แล้ว
ไม่น่าวันนั้นพี่นั่งทำงานแล้วฝนตกใส่หัวพี่เปียกไปหมดเลยอ่ะชื่ออะไรนะคะ น้องออมพูดได้เนาะ
พูดได้
อ๋อโอเค ไม่ทำอะไรอะคะ
อ๋อกำลัง swatch Maybelline Super Stay Lumi Matte Foundation อยู่นะคะ หรือว่ารองพื้นฝาม่วงตัวดังไงคะพี่มอสพี่มอสรู้จักไหมคะเนี่ย
รู้จักค่ะดังจะตายอันนี้หนูสวัสดิ์หรือหนูพ่อกะลูกฮะ
คือหนูค่อนข้างที่จะสนใจในการประกวดนางงามช่วงนี้อะค่ะ หนูก็เลยแบบค่อนข้างอยากจะพอกผิว
อืม
เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ
ค่ะ
เนื้อมันบางเบา
มันบางเบา
มันบางเบาแล้วมัน matte แต่มันล้อแสง
นี่คือมันพี่เจอวันแรกคือพูดเยอะขนาดนี้เลยเนาะฟังสิ่งที่พี่จะพูดกับเธอสองคนวันนี้ก็คือเดี๋ยววันนี้หัวหน้าบอสใหญ่จากเครือข่ายแม่เขาจะมาดูงานวันนี้ทุกคนเราจะต้องจัดบริษัทให้สวยงามและดูเป็นระเบียบที่สุดนะออมมายแต่การแต่งตัววันนี้ผ่านนะเพราะว่าชุดเลิศมันแล้ววันนี้เป็นวันเสาร์ด้วยใส่สีม่วงคือถูกต้อง
อ่า
นะ
และ
สงสัยไหมทำไมวันเสาร์เราทำงานกัน
อ่ะ
ทำไมเหรอคะ
เพราะปีนี้เป็นปีแรกที่เราจะปรับแผนใหม่เราจะหยุดแค่วันพระ เดือนหนึ่งเราจะหยุดแค่4 วัน
แล้วเดือนหนึ่งมีวันพัก10 วัน
4 วันค่ะมันจะมีข้ามขึ้นข้ามใน15 คูณ15ข้ามอยู่ไว้ดูปฏิทินแบบปฏิทินวันพระได้ลูกเดี๋ยวพี่เอามาให้ดูอันนี้เนาะคือพี่ต้องเก็บเลยนะลูก
อ๋อ เหรอ เก็บเลยเหรอคะพี่มอส
ใช่เดี๋ยวพี่ต้องเก็บเลย
คือมันน่าใช้ใช่ไหมล่ะคะ
เดี๋ยวเขามาเห็นใส่
หนูบอกพี่ไปแล้วใช่ปะคะว่ามันล้อแสงมากๆอะ
ไม่ยังไม่ได้บอกจริงเหรอ
บอกไปแล้วค่ะ
อ๋อเหรอ
เขาพูดไปแล้ว
ต่อไปเนี้ยต้องใช้ตัวนี้เท่านั้นรองพื้นฝาม่วงเพราะว่าอะไรรู้ไหมเวลาพวกเธอแอบพี่หนีงานไปที่อื่นนะพี่จะได้เห็นพวกเธอจะหน้าวาวต่อแดด
จริงเอ๊ะ
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเป็นพูดถึงเรื่องของตัวที่เบาเนี่ยพี่ชอบมากเลยกับตัว Super Stay Concealer
สวยมากๆเลยอะค่ะ
ยังไม่ได้ทาเลยลูก
อ๋อ
ใช่
คือแค่ดูแค่เนี้ยก็รู้เลยว่าเนื้อมันดูเกลี่ยง่ายมากๆเอ๊ะแล้วมันติดทน 30 ชั่วโมงด้วยใช่ไหมคะพี่มอส
มันเบามากลูกออม หน้าเนี้ยตั้งแต่เมื่อวานแล้วพี่ยังไม่ได้ล้างเลย
ถึงว่าสีหน้าเงาล้อแสงมากๆ
แต่เธอกำลังรอพี่อยู่หรือเปล่า ไม่ก็รออยู่นะ
รออะไร
รอรถ รอเล่นล้อแสงไงใช่มันก็ต้องล้อแสงหรือเปล่า
พี่มอสเดี๋ยวนะคะ ตอนนี้พี่ทารองพื้นทาคอนซีลเลอร์แล้ว แล้วพี่ใช้ double แล้วพี่ใช้ double fixer หรือยังอะคะ
ยังไงลูก Double Fixer พี่ยังไม่ได้ใช้เลยอะออมมีหรอ
คือ หนูมีค่ะพี่คืออย่างนี้นะคะ คือเรื่องมันมีอยู่ว่าอย่างนี้ค่ะ พี่ก่อนใช้พี่ต้องเขย่า
เอาพี่อยู่นี่ค่ะลูก
ก่อนใช้พี่ต้องเขย่านะคะ
ค่ะ
แล้วก็ ความพิเศษของมันคืออะไรรู้ไหมคะพี่มอส
อะไรอ่ะ
ปกติทั่วไปฟึดๆใช่ไหมแต่ตัวนี้เป็นอย่างนี้
อ่ะ อ๋อคือชีจะพ่นแบบยาว
ยาวพ่นแบบยาวและไอ้น้ำละเอียด
อืม คือ ประมาณอุ้ย ไอ้น้ำละเอียดมากเลยอ่ะ พี่เมื่อกี้ลงไปที่หน้าพี่ประมาณกี่เม็ดอะลูก
10 ล้าน มันละเอียดมาก
แป๊บนึงนะอ่ะออมลองมาพ่นให้พี่ตรงนี้สิลูกมา
อ่ะ
อ่ะ
5 4 3 2วิธีการใช้ก็อย่างนี้
พี่สามารถพูดได้ไหมตอนที่
ไม่ละเอียดอีกอย่างนะคะ เดี๋ยวมันจะแบบเข้าป่องเข้าปอดเนาะ
หนูกำลังทำอะไรกับหน้าพี่อยู่ตอนนี้ลูก
อ๋อหนูฉีดเข้าหน้าตัวเองค่ะพี่คือมันค่อนข้างสวยแล้วหนูก็อยากหน้าเงา matte อะไรเงี้ย
อ้าวเมื่อกี้หนูไม่ได้ฉีดให้พี่เหรอ
ฉีดให้พี่มันไม่รู้สึกใช่ไหม
ไม่รู้สึก
หนูบอกพี่แล้วมันไม่รู้สึกมันเบา
เบามาก
พอดีหนูมาถ่ายแบบให้ Maybelline Super Stay Lumi Matte อะค่ะ แล้วพวกพี่มาทำอะไรตรงนี้นะคะ
นี่เราอยู่ในกองถ่ายโฆษณาเหรอเนี่ย
งั้นถ้าเกิดว่าพี่เสร็จธุระแล้วว่าหนูรบกวน หนูขอถ่ายต่อนะคะคุณพี่ ขอบคุณพี่มากๆนะคะ
อันนี้พี่ขอแล้วกันเนาะ
เอาไปเลยค่ะมันใช้ดีมาก